ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผมล่าสุดน้องตื่นขึ้นมาในมื้อนี้เนาะน้องก็เลยมาโพสต์ Facebook ในผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับ Facebook อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับน้องบอกว่าโอ้ยน้อตื่นขึ้นมาแล้วก็เข่าต่อต่อได้ดีใจคักครับผม ต่อต่อนั่นก็คือช่อง TikTok ของน้อง ช่องเก่าของน้องนะครับที่มีผู้ติดตามมากกว่า 307,300 คนนะครับผม ตอนแรกที่ว่าเฮาก็ได้ฮู้กันเนาะแฟนคลับ FC ก็ได้ฮู้แล้วว่าช่อง TikTok ช่องนี้ของน้องนะครับที่เป็นช่องหลักของน้อง มันเข้าบ่ได้นะครับ เด้งออกจากแอปแล้วก็ล็อกอินเข้าบ่ได้แล้วที่นี่กะ พอส่งรหัสยืนยันไปกะจะไปเข้าอีเมลเป็นเมลเก่าที่อยู่ในโทรศัพท์เครื่องเก่าของน้อง และซึ่งโทรศัพท์เครื่องเก่าของน้องกะใช้งานบ่ได้แล้วนะครับ และน้องก็ได้เปิด TikTok ช่องTikTok ใหม่เนาะพี่น้องเนาะจนมีผู้ติดตามหลายขึ้นมาเลยเด้พี่น้องครับ เดี๋ยวนะ อุ๋งอิงรัตนาพรใส่ละ TikTok ช่องใหม่ขออนุญาตแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อรัตนาพร รัตนาพรที่น้องเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ มีผู้ติดตามมากกว่า 17,000 คนแล้วนะ ภายในไม่กี่วันเอง แต่ว่ามื้อนี้น้องกะได้มาโพสต์ Facebook หน้า Facebook อุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับ บอกว่าช่อง TikTok ของน้องกลับมาแล้วนะครับ ก็คือช่องนี้นะครับ ผู้ติดตามมากกว่า 307,300 คนนะครับ โอ้700 คนแล้ว 307,700 คนนะครับผมขึ้นทุกวันเลยเนาะ พ่อหลังจากที่น้องได้ช่องกลับขึ้นมาน้องโพสต์อหย่างแน่อะเฮามาซองสองโพสต์สุดท้ายของน้องเลย อันนี้คือโพสต์แรกนะครับ 4 ชั่วโมงก่อนนะครับ เป็นเพลงนะพี่น้องเนาะพี่น้องเขาสามารถเข้าไปเบิ้งได้นะครับผม อันนี้จะเป็นเพลงเนาะแต่อันที่สองนี่น่าสนใจครับ เป็นกลอนล่ำ กลอนล่ำไม้หรือว่าจังใด เพราะว่าเห็นมือขึ้นนี่เนาะอาจารย์ตั้มนครินทร์ก็ได้โพสต์ถึงน้องว่าลูกศิษย์อยากเรียนล่ำเพิ่มเติมบอกขออนุญาตไปซองโพสต์กันครับ อาจารย์ตั้มนครินทร์กับโพสต์เนาะมือขึ้นนี่บอกว่า นี่ครับโพสต์ถึงน้องอุ๋งอิงนะครับ เหมือนวิดีโอคอลคุยกันนะ บอกว่า ลูกศิษย์อยากเก่งทำนองลำเพลิน เดี๋ยวครูจะเติมวิชาให้พรุ่งนี้เตรียมตัวให้พร้อมสิเอาของขลังไปให้น้ำครับอู้คนคอมเมนต์หลายหลายพี่น้องอาลี่1 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ อาจารย์ตั้มนครินทร์กะได้มาโพสต์อีกครับล่าสุดเลย อยู่กับน้องอุ๋งอิงเนาะบอกว่า ติวก่อนล่ำให้น้องผ่านไปแล้วครับ ยกใหญ่ๆซ่อมใส่ อิเล็กโทนพร้อมสิเป็นเร็วอยู่ดอกว่าสันครับผม น่าสิเป็นเร็วอยู่เพราะว่าหยังเพราะว่าน้องอุ๋งอิง เอากลับมาซ้อมแล้วพี่น้องครับ ซ้อมหนักมาก นี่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  เห็นน้อง mini heart นะครับ mini heart อยู่ใน Facebook อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับบอกว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอ๋อขออภัยครับไม่มีอะไรได้มาฟรีๆแม้แต่ความสำเร็จก็ต้องจ่ายด้วยความพยายามแฮชแท็กหัดลำต่อไปจ้าป๊อดก่อนล่ำแหมเป็นนากระดาษพี่น้องพุ่นน่ะ นี่ล่ะอีหลาน้อยเนี่ยเก่งมองนี่ล่ะน้องมีความพยายาม ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ แม้แต่ความสำเร็จก็ต้องจ่ายด้วยความพยายามเห็นบอน้องมีพรสวรรค์แล้วหนึ่ง น้องมีพรสวรรค์น้องมีความสามารถน้องก็มีวินัยพร้อมและน้องก็มีความพยายาม พยายามฝึกลองฝึกล่ำพยายามฝึกฝนตัวเองจากมือแรกมาจังใดฮอดมือนี่น้องพัฒนาขึ้นน้องพยายามน้องฝึกฝนมาหลายคักก็เห็นถึงว่า เด็กน้อยคนเนี้ย เด็กเป็นเด็กน้อยที่มีความสามารถเป็นเด็กน้อยที่เก่งที่อดทน และก็สู้มาตลอดเฮาเห็นเฮาอาจจะเห็นแค่เบื้องหน้าเฮาบ่ฮู้ดอกว่าเบื้องหลังที่น้องฝึกซ้อมฝึกล่ำฝึกโซ่น่ะน้องฝึกหนักขนาดใดจนกว่าน้องจะออกมาแบบว่าสู้แบบ สู้หน้าเวทีแบบสมบูรณ์แบบขนาดนี้แสดงว่าน้องต้อง ฝึกมาหนักเติบอยู่แล้วพี่น้องเนาะให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งกันนะครับผมนี่นะครับล่าสุดนี่มีให้ฟังพร้อมมีให้ฟังพร้อม
กลับมาอีกหน
เดี๋ยว
หมอลำ รัตนาพรกลับมาอีกหน รัตนาพรกลับมาอีกหนหมอลำคนจนเชียร์ไว้อีกทีขอฝากหมอลำเมืองศรี ขอฝากหมอลำเมืองศรีอย่าพึ่งนายนี้แม่ยำห่างลา เมตตาเอาไว้สักคนอย่าให้ต้องทนเหงาใจเรื่อยมา อย่าเพิ่งลืมหมอลำบ้านนา อย่าเพิ่งลืมสาวน้องคู่แฟนจ้าซึ้งใจหนักหนาถ้าแฟนยังไม่ลืม
ป๊าดเสียงแหม โอ้โห พี่น้อง พี่น้องไหนเงินคือผมวะเอาคอยจักรอบเนาะ
รัตนาพร
ป๊าดเสียงแหม
กลับมาอีกหนหมอลำคนจนเชียร์ไว้อีกที
ขอรับตาฟัง
ขอฝากหมอลำเมืองศรี
โหขนลุกอ่ะลองรับตาฟังนะพี่น้องต้องรับตาฟังนะ
ลำเมืองศรี
อุ้ยขนลุกจริงๆ
อย่าเพิ่งนายนี้แม่ยำห่างลา เมตตาเอาไว้สักคนอย่าให้ต้องทนเหงาใจเรื่อยมา อย่าเพิ่งลืมหมอลำบ้านนา
โหน้ำตาจะไหล
อย่าเพิ่งลืมสาวน้องคู่แฟนจ้าซึ้งใจ
น้ำตาจะไหลพี่น้องอันนี้เบาอีหลีเด้ หลับตาฟังตอนเฮาตอนผมฟังรอบแรกอะผมก็ฮู้ว่าเสียงเพราะนะ แต่รอบสองผมว่าเปิดแบบว่าหลับตาฟังแล้วแบบ โอ้โหขนลุกขึ้นมาอีหลี แล้วน้ำตาจะไหลไปพี่น้องน้ำเสียงพลังเสียงแล้วก็ ยิ่งเฮามาฮู้ว่าน้อง พยายามมาขนาดไหนน้องฝึกฝนฝึกร้องฝึกลำ เด็กน้อยคนนี้คือบ่หยุดที่จะพัฒนาเจ้าของบ่หยุดที่จะเรียนรู้ เพราะทุกวันคือการเรียนรู้เนี่ยแหละที่หลายๆคนเคยเว้าไว้ว่าเพราะทุกวันคือการเรียนรู้ ผมเชื่อว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เก็บเอา เขาเอ่นว่าประสบการณ์ของทุกๆมือมา เป็นการเรียนรู้ในการเป็นศิลปินของเจ้าของบ่ว่าสิเป็นก่อนตั้งแต่เขาวงก่อนเขาวงการก่อนเขามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง พอเขามามือแรก จนมาฮอดมือปิดฤดูกาลที่ผมได้ไปเบิงฮู้ว่าน้องพัฒนาขึ้นมาหลายรายละเอียดเรื่องการร้องเพลงกะพัฒนาขึ้นน้องเก็บได้ทุกเม็ดทุกรายละเอียดแล้ว แล้วน้องก็เป็นคนน้องก็มีประสบการณ์พอสมควร และหลังจากนั้นน้องก็ไปขึ้นมินิคอนเสิร์ตเนาะกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ฮู้ว่าโอ้โหน้องก็ได้มีประสบการณ์ใหม่เรื่องมินิคอนเสิร์ตอีกเพราะว่ารูปแบบอาจจะบ่เหมือนกันระหว่าง หมอลำวงใหญ่กับมินิคอนเสิร์ตเพราะว่ามินิคอนเสิร์ตกะเป็นเวลาที่สั้นแต่ว่าต้องเอาแฟนคลับให้อยู่ต้องร้องเพลงเร็วจังซี่เนาะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่ง ที่น้องไปออกรายการหลายๆรายการแล้ว ก็แอบลุ้นอยู่ว่า เอ๊ะน้องกะ จะตื่นไหมบอจะตื่นเต้นบอแต่ก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าเฮาเบิ่งน้องมาหลายๆรายการแล้วก็ฮู้ว่าน้อง คือบ่ธรรมดา น้องมีการเรียนรู้ทุกๆมื้อแล้วก็น้องเอาเก็บเอาประสบการณ์มาพัฒนาเจ้าของเฮ็ดให้น้องอุ๋งอิ๋งมื้อนี้ เป็นคนที่ถือว่าสมบูรณ์แบบอีกคนหนึ่งได้เลยนะครับผมในวงการหมอลำเฮานะครับเอามาติดตามกันว่าก่อนลำก่อนนี้ที่น้องกำลังซ้อมกำลังฝึกซ้อมเนี่ยจะได้ขึ้นโชว์ในฤดูกาลหน้าเลยแมนบอจะเปิดโชว์วันแรกเลยไหม จะต้องมีอหย่างเซอร์ไพรส์เฮาบอมารอชมรอเชียร์กันนะครับผมทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เปิด วงเปิดฤดูกาล วงใหญ่นะครับ วันที่ 24 กันยายนนะครับ แล้วก็เปิดวงของสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์วันที่ 14 กันยายนนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกะอย่าลืมเป็นกำลังใจทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงและกะบอโจยมนินทร์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันครับ รับรองว่ามือเปิดฤดูกาลหนายิ่งใหญ่อลังการแน่นอน คนล้นสังกะสีอีกแน่นอนผมว่า ผมมีหมองใจเขาเอิ้นว่ายังไง เต็ม ผมเชื่อว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องเหตุการณ์บ้านแล้วล่ะต้องฮู้แล้วล่ะว่ามือปิดฤดูกาลคนหลายขนาดนี้ เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะบอโจต้องขยายสังกะสีให้กว้างกว่านี้ เพราะว่าเมื่อปีฤดูกาลผมก็คาดการณ์ว่าคนน่าจะจุได้ประมาณ 20,000 คนแต่ก็เต็มครับพี่น้องเปิดฤดูกาลขอให้กว้างกว่านี้ในจักหน่อยนึงแล้วก็ ขายบัตรขายตั๋วกะ อาจจะได้เพิ่มช่องทางแน่บอเพราะว่าเมื่อปีฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะคนไปยืนอยู่เต็มแบบ เต็มทั้งหน้าแหมเต็มทั้งซื้อตั๋วแหมครับอ่ะ มารอลุ้นกันนะครับรอให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันนะครับว่าฤดูกาลหน้าสิเป็นจังไดตอนนี้ก็เริ่มซ้อมใหญ่ล้อมเริ่มแบบว่า แบ่งงาน แบ่งหน้าที่แบ่งกลอนลำให้ทุกๆคนแล้ว เชื่อว่าทุกๆคนก็จะนำไปเขาเอ่นว่าท่องกลอนลำท่องบทบาทของเจ้าของนะครับเชื่อว่าฤดูกาลหน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะต้องยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับผมรอให้กำลังใจครับสำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ได้นำข่าวสารดีๆนะครับเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับมาบอกให้แฟนคลับ FC ได้ฟังกันนะครับผมสำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโจ้ดีไซน์นำด้วยครับ สวัสดีครับ อย่าลืมไปฟังเด้อกลอนลำใหม่อุ๋งอิ๋งเด้อครับเด้อ